โชคร้ายของเจ้าปลาตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันกำลังจะกลายเป็นอาหารให้กับเจ้านกผู้ล่า และด้วยวัฏจักรของห่วงโซ่อาหาร อาหารของนกจำพวกนี้ก็คือปลานั่นเอง และในเหตุการณ์นี้ซึ่งมองยังไงเจ้าปลาตัวนี้ก็ไม่น่าจะรอด แต่คุณเชื่อไหมว่าเรากำลังคิดผิด เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปนี้มันเกิดขึ้นได้ยากบนวัฏจักรของนักล่า ไม่แปลกใจหรอกครับที่ใครหลายคนจะคิดว่าที่นกตัวนี้มันไม่กินปลาตัวนี้ มันอาจจะอิ่ม แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็อาจจะทำตัวเพิกเฉยหรือว่าบินหนีไป แต่กับสิ่งที่มันกระทำนั้นผมสามารถพูดได้เลยว่า หาดูได้ยากมาก